อ๋อ
ติดแก๊สนะคะ ต่อไปเราจะทอดหมูสามชั้นน้ำปลา โดยไม่มีน้ำมัน
โว้ แต่มีแก๊สเนาะ
เพราะน้ำมันไม่มี
ไม่มี
ใส่หมูนะคะ
ได้มาหมูนี่
ใส่หมูเข้าไป
ที่เราหั่นแล้วก็หมักน้ำปลาไว้แล้ว ซึ่งมีขนาดชิ้นที่เท่ากันมาก
อันนี้ใช้ไม้บรรทัดวัดไหม
วัดเรียบร้อยค่ะ
รู้ว่าตลับเมตรแล้วเนี่ยมันยาวขนาดนี้ไม้บรรทัดมันไม่ได้หรอกตลับเนี้ย
ความหนาของชิ้นอยู่ที่ประมาณ
กี่มิลลิเมตรคะ
หนึ่งเซนครึ่ง
อ๋อเราถามเป็นมิลลิเมตรหรือปรับเปอร์เซ็นต์
ไฟแรงไม่ได้นะคะ เพราะไม่มีน้ำมัน รอน้ำมันจากหมูออก ไม่ได้รักสุขภาพ แต่ว่าไม่มีน้ำมัน ตากล้องระวังเอ่อ หมูกระเด็นนะคะ กระจายอำนาจของหมูให้ทั่วกระทะ
ไปถึงยโสไหม
อำนาจเจริญก่อน แวะแป๊บนึง
ยโสนะ
สาระมีไหมไม่มี
ไม่มี
มันเด้งเองค่ะ
หุงข้าวยังไหม้คิดดู สุดยอดน้องนี้
น้ำมันหมูเริ่มออกแล้วนะคะ กลิ่นหอมเริ่มมานะคะ
อันนี้ใส่อะไรไปบ้างเนี่ยนอกจากใส่หมูใส่
เออ <coughs> น้ำปลาอย่างเดียวค่ะ
เอ่อซอสใส่อะไรไหม น้ำปลาอย่างเดียว นั่นคืออะไร
ไม่งั้นมันจะเป็นไม่เป็นหมูทอดน้ำปลา
อ๋อให้หมูทอดน้ำปลา ใส่รสดีไหมเนี่ย
ไม่ใส่ค่ะ ไม่ใส่อะไรเลยค่ะ นอกจากน้ำปลา
รถซีวิกรถเก๋งรถเบนซ์ก็ไม่ใส่
ใส่เอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยูอย่างเดียว
โอ้อย่างเดียว
โอ๊ย
โอ้ยกระเด็น
ระวังนะคะ เพราะว่ามันมี
ระวังตัวเองนั่นแหละ
มันมีอาวุธด้วยนะ อยู่บ้านนี้ใช้แม่ทอดตลอด
บ้านใช้แม่ทอดอยู่นี่ไม่มีใครใช้ไงใช้ใครไม่ได้เพราะคนอื่นเขาไม่ทำ ก็เลยต้องทำเอง ใช่ไหมพี่โอ
มีเกราะป้องกันไหม
พี่โอเอาโล่นี่เลยนักรบสปาร์ตันให้หน่อย
ไหนปิดฝา
อ่ะ
เอาฝามาปิด
เอาฝาหม้อมาสิ
ปิดฝานะคะ ป้องกันชีวิตของตัวเอง
มานีมีหม้อ
มามา
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
เปิดฝาหม้อค่ะ หอมน้ำปลามากเลยนะ
เอาก็หมูทอดน้ำปลา
เอา ใครว่าไม่ใช่หมูทอดน้ำปลาก็หมูทอดน้ำปลาละสิ
อ๋อได้ได้ได้ผม ข้าวมันพฤหัสใช่ไหม
ยังไม่ถึงสุก
ใช่ข้าวมันเป็นพันพฤหัสไม่ใช่ข้าวก็เลยไม่สุกไงก็เลยหุงมาสามรอบแล้วเนี่ย ก็เลยไม่สุกสักที กะไม่ถูก กรอบป้องกันเหรอเนี่ยอันเนี้ยเหรอ
แม่ครัว แม่ครัวยุค สี่จี
ไอฝาหม้อของนักรบสปาร์ตันเหรอ
ใช่
ตะโล่
กัปตันกัปตันไออะไรนะ กัปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกา ไม่ใช่นักรบสปาร์ตันเหรอ อันนี้กัปตันอเมริกาเนี่ยไม่ใช่แล้วกัปตันเมืองไทยสิ
กัปตันลำลูกกา
กับเออใช่กัปตันลำลูกกา
โอ้ ตายแล้ว
ใช่ ดูหน้ากัปตันลำลูกกาหน่อยต้องหน้าอย่างนี้นะกัปตันลำลูกกา
ลืมไป
ลูกกาคลองหกใช่ไหมครับ
ลูกกาคลองหกไง
yes เดี๋ยวเขาก็ไปบ้านถูกกันหมด
ใช่ไม่เป็นไรหรอกขอ location สิ
โอ้
หมูนี่เนาะ
สามชั้นไง
ถ้าเราไปทำกะเพราอีกก็อร่อยใช่ไหมที่เขาทำหมูสามชั้นหมูกรอบอันเดียวกันปะ
ไม่หมูกรอบทอดอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ปิดฝาค่ะ ออกมาพักก่อนนะคะเดี๋ยวทอดใหม่อีกรอบ
เอามาพักก่อนเนาะ
อืม
ทำไมต้องทำหลายรอบเลยเหรอ
ใช่ น้ำมันมันไม่มี
กินแค่นี้ก็กินได้อยู่แล้วเพราะมันมันสุก
มันสุกแล้ว
มันสุกมาแล้วหรือว่าไง
สุกแล้วค่ะต้มเองค่ะ
อ๋อแต่ว่า ลดปริมาณไขมันลง
Yes sir เราต้องรีดมันออกโดยการที่เอา
รีดมันออก
มันเข้าไป
มันเข้าไป
ล็อตใหม่ลงค่ะ
ใกล้สุกแล้วเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ใกล้ใกล้แล้วนะ อันนี้เปลี่ยน พ่อครัวเป็นผู้ชายตะกี้ก็พ่อครัวแต่เหมือนกันในร่างผู้หญิง ไม่ได้เกิดผิดร่างนะ โอ้ยโอ้ยกระเด็น โอ้ ใกล้จะได้กินหมูแล้วหมูเลยนะลืมแล้วแก่แล้ว
หมูทอดน้ำปลา
ปลา